พ่อ ตอนนี้หลงทางเหรอพ่อ ฮะ หลงทางเหรอหรือยังไงเนี่ย
ใช่
โอ้โห เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาตกปลากันที่คลองระพีพัฒน์นะครับ ตอนแรกนี่ แต่ว่า น้ำมันน้อยฮะ พอน้ำมันน้อยเนี่ย แล้วก็ คนก็ไม่ค่อยตก ไปกลับไปคลอง 3กันดีกว่า ของก็เตรียมมานะฮะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ 7-8 โมงนะครับ ตอนนี้9 โมงครับ ยังไม่ได้ตกเลยพ่อหาทำเลไม่ได้ อะ ยังไง
ได้ตกแน่นอน
ไป เดี๋ยวไปดูผมดีกว่า ว่าจะได้ตกที่คลองไหน ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะตกที่คลองไหน ไปดูดีกว่า ครับผมก็มาถึงที่ตกปลานะครับ เป็นคลองเราวันนี้ ก็ขอเปิดคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ก็ผมนะครับ ต้นน้ำแล้วก็พ่อนะครับ ซึ่งลงทางกันอีกแล้ว มาตกปลากันนะฮะ ตอนแรกจะไปตกคลองระพีพัฒน์ ก็ต้องหนีนะครับ มาตกคลอง 3แทนนะครับ เป็นฝั่งคลองหลวงนะ ต้องรีบเตรียมเบ็ดนะครับ เพราะว่าเราออกสายกันมากนะ กว่าเจอที่เนี่ย ฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับ มีร่องรอยการตกเยอะมากนะครับ หมายความว่ามีพวกนานะครับ ผมมาตกกันเยอะ หมายเนี้ยยังไงก็เด็ดนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเบ็ดครบ4คันนะครับพอก็ผสมเหยื่อนะครับ เพราะวันนี้ใช้เหยื่อสูตรอะไร
เหยื่อสูตร สูตรขุนเดช
สูตรขุนเดช แล้วก็อะไรครับ
เพราะว่าเหยื่อนี่มันเหยื่อแตกไว
เหยื่อแตกไวครับ
เราก็เลยต้องผสมขนมปัง เพื่อให้มันละลายตัวช้า แตกตัวช้า
ก็ผสมไปเลยครับ เริ่มเข้ากันปุ๊บ ก็ใช้ได้แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนเวียงเบ็ดกันดีกว่าครับ ไม้แรกกับ สูตรขุนเดช นะฮะ
มั่นใจไหมสูตรนี้
มั่นใจ 20 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะ
ฮะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ แต่ว่า มันเหยื่อสูตรใหม่ไม่ได้ผสมเองอ่ะเลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
โอ้โหเหยื่อพ่ออ่ะไม่มั่นใจ เหยื่อเขานี่ ค่อยดีหน่อย เฮ้ยวัดแล้วครับวัดแล้วครับวัดแล้วครับวัดแล้ววัดแล้ว
มาไหมแน่ใจนะอันนี้
แน่ใจเพราะเมื่อกี้มันกระตุกหมุนๆเลยอะ
เดี๋ยวขอดูนะครับ โอ้
นี่ครับเพิ่งเหวี่ยงนะครับผมเอาพ่อเหยื่อให้กล้องดูหน่อย
ฮะ
เหยื่อให้กล้องดูหน่อย
เนี่ย
นี่ฮะ นี่ครับตัวเหยื่อ คือหมดแล้วนะครับหมดเร็วมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหยื่อสูตรกระจายนะครับ มันจะกระจายวงกว้างครับให้ปลาเข้ามากินนะ ผสม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาเลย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 
อันนี้
วัดเลยวัดเลยวัดเลย วัดเลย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  เอาแล้วครับมีตัวไหม มีตัวไหม
เหมือนจะมีครับเหมือนจะมีครับเหมื
เหมือนจะมีหรือเงียบมีหรือเงียบมีหรือเงียบ
อนจะมีครับเหมือนจะมีครับ
มีหรือเงียบเอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ หมายแรกเป็นไง
โอ้ย พลาดครับผม
โอเครุ่นไม้ต่อไป ไอ้ต้นน้ำคันไหน
มาครับมาครับ
คันไหนอีกแล้วครับ
คันนี้
เมื่อกี้เอาอีกครับรันนี้จะได้ไหมหรือเงียบ
เฮ้ยเหมือนจะติดเหมือนจะติด
ฮะได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เหมือนจะติดเหมือนจะติด มา
ได้ไหมได้ไหมมา
มาครับมาครับมาครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับตัวแรกโอ้โห
เฮ้ยสองตัว
มาเป็นพวงมาเป็นพวง มาเป็นพวงมาเป็นพวง
ขึ้นตะลิงกัน
ติดที่อะไร
สองตัว
สองตัวนะครับ
เหยื่อขุนวรเดชเอ้ยขุนเดช
วันนี้ ขุนเดชวันนี้
โคตรเด
ไม่แห้วนะครับนี่นะครับ
เข้าปากครับเข้าปากสองตัวครับ
โอเคโอเค
ตอนนี้ครับ เข้ามาสองตัวแล้วครับเข้าสองตัวเข้าอย่างเร็วครับ โอ้เข้าอย่างเร็วเหวี่ยงเบ็ดยังได้แค่สองคันครับก็เข้าแล้ว
อะไร
วัดแล้ววัดแล้วครับมาแล้วครับ มา ต้องรีบวัดครับต้องรีบวัดครับ
ไปแล้วชัดที่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวรีบดึงขึ้นนะใช่ป่ะยกเลย
เวิบ
ปึ๊บ มาอีกตัวแล้วครับ
มาครับมาครับไปตัวครับผม ไอ
ไหนๆตัวปลา นี่นะครับ
<laughs> ตัวน้อยหนึ่ง
ก็ได้ไม้หนึ่งนะครับ โอเค ไงว่าไง
มี
ครับจะหลอกกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่ใช่ไม่มีสิไม่รอครับ
ไม่หลอกครับช้าๆครับ
ไม่รอครับโอ้ใช่
ช้าๆ
นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง
ก
คันใหญ่นะฮะ
็ ส่วนมากจะเป็นไซส์นี้นะครับไซส์จิ๋วแต่ฝ่ามือเทียบนะครับ
ใส่น้อยนึง
นี่นะฮะ มันเล็กจัดอะซึ่งเราต้องปล่อยอีกแล้ว นะครับ
น้องปล่อยไปครับ
อะไรต้นน้ำอะไร
มี
ฮะมีแล้วเหรอเดี๋ยว นะครับมีนะครับ
เหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะผมไม่แน่ใจนะหลุดไปยัง
ดูใกล้ใกล้ ใกล้นะครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้ไหมได้ไหม
เอ้ยหมุนอย่างยาก
แล้วครับ
มาครับเอ้ย ตัวไซส์อะไรเนี่ย เพราะ
ไซส์เดิมนะครับ
ตัวไซส์เล็กกว่านิ้วไหมก็
เล็กกว่าเดิมด้วยอ่ะโอ้โหมีแต่ไซส์นี้กันเลย
ขนาดคันเล็กยังไม่สั่นนะเพื่อนๆดูดิ
อันเล็กจัดนะครับ
โอ้ยหลุด
มีแต่ไซส์นุบาลเข้ามาถล่มเราอีกรอบนะครับ
ปล่อยฮะ
ปล่อย
ตอนนี้นะครับตอนก็นั่งชิวแล้วเพราะเมื่อกี้มีฝูงเด็กอนุบาลเข้านะครับ แต่เราก็ปล่อยให้หมดเลยนะครับ เพราะเขาไซส์เล็กเนี่ยท่านี้เองต้องปล่อยทิ้งนะครับ พ่อก็ ทำไรอ่ะเพื่อนดูเนี่ยใครที่เขาจ้องเบรกนะพ่อเพื่อนดูนะพ่อทำไร พ่อ ทำไร
กินข้าว
เอ้าแล้วเบ็ดไม่ดู
ดูอยู่ ดูไปกินไป
อ๋อชิวแล้วดิพ่อตอนนี้นะครับที่ตกปลาก็มีลุงนะครับมาหว่านแหนะฮะ ก็ใกล้ๆกับตรงเราตกปลานะครับ
ฝั่งตรงข้ามเลยครับ
ฝั่งตรงข้ามเลยครับ
ซึ่งแกก็เดินมาใกล้เรื่อยๆครับ
เหมือนว่าเหยื่อเราถมไว้นะครับเขาเลยมาหว่าน
เอาละครับเอาละครับ ต้นน้ำเวียงแล้วกระเวียงแล้วลูก นี่เวียงแล้ว โอ้โห แกเวียงลงแล้วลูก อีกรอบแล้วครับตอนนี้เห็นจะๆเลยครับ
สู้ต่อไปฮะ เอาไงดี
โอ้เหนื่อยใจเลยก็ปลากำลังเข้าดีๆเลยนะครับตัวเล็กตัวน้อยก็มีแต่ว่า โดนไป 2-3 รอบนะครับแล้ว เมื่อกี้ถ่ายชัดๆเลยใช่ไหมทันเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะหาว่าเราดราม่านะครับซึ่ง เราคงทำไงเดี๋ยวลองแป๊บนึงก่อนเพราะว่าถ้าไม่ดีหรือเงียบยังไงเราก็จะเก็บของอาจจะย้ายที่นะครับ
ไม่เป็นไรฮะไม่เครียดมาก ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับเราจะได้แค่ไซส์เล็กไซส์น้อยแต่ก็ยังมีหวังนะครับว่าเรายังมีฝีมือในการตกปลาอยู่เนาะ
ใช่
ไม่ได้แห้วจนขนาดไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ก็สักนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนมีหมายตกปลาเนี่ยเด็ดๆอีกในคลอง 3ครับ ไม่เป็นปทุมธานีนะครับบอกผมได้นะครับผมไปได้ทุกที่จริงๆนะฮะคือไม่มีใครคอมเมนต์เลย ฮะขอหน่อยเธอ ไม่ต้องกลัวผมไปตกปุ๊บรับรองมีคลิปเพื่อนๆดูแน่ก็ถ้าเพื่อนชอบนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย